ถ้าอยากรู้ลึก รู้ดี รู้เรื่อง ต้องมาที่หลักสูตรนี้ สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ ดรจันจิรา จำปาเทศนะคะ หมอแตงโมนะคะ ทำอย่างไรให้เรามีรายได้ เปลี่ยนที่เรามีอยู่เพื่อต่อยอดให้มีรายได้ ตอนนี้เทรนสุขภาพมาแรง เราจะทำอย่างไรให้เรื่องของสุขภาพดีสำหรับตัวเรา ดีสำหรับคนรอบข้าง และที่สำคัญให้เรามีรายได้เข้ามาด้วย ถ้าเรามีรีสอร์ท ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เราสามารถเอาเรื่องของทางการแพทย์ตำรับไทยๆเข้าไปจับมือกันประสานกันให้เกิดการท่องเที่ยวเรื่องสุขภาพ เอาของดีที่เรามีอยู่ สร้างเป็นอัตลักษณ์ แล้วกลับมาเป็นรายได้ให้กับเราให้กับชุมชน แล้วที่สำคัญเอาสิ่งดีๆนะคะ ที่เป็นภูมิปัญญา โดยเฉพาะกัญชาทางการแพทย์ซึ่งมาแรง เอาของดีในประเทศไทย ดังคำที่ว่าสืบสานมรดกอันล้ำค่า ภูมิปัญญาบรรพบุรุษไทยต้องมาที่หลักสูตรนี้ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆ มาได้เลยค่ะ คณาจารย์ผู้สอนของเรานะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ confirm เลยค่ะว่าคุณจะได้สิ่งดีกลับไป แล้วมีรายได้กลับไปหาทุกๆคนนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ